มาแล้วค่ะ ตารางคิวงานเดือนเมษายนของน้องลีโอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้ก็มาอัปเดตคิวงานของน้องลีโอนะคะ ตารางคิวงานเดือนเมษายนออกแล้วค่ะ โพสต์จาก Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้นะคะ งานแรกของเดือนเมษายนนะคะ วันที่ 2 เมษายนถ่ายรายการไมค์หมดหนี้ วันที่ 4 งานร้องเพลงงานประจำปี วัด เขาดิน ตำบลเขาดิน อำเภอ บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ on stage เวลา 21:30 น.นะคะ งานคู่ค่ะลีโอกับพี่ฟอร์มนะคะ วันที่ 7 ไลฟ์สด เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็วันที่ 14 ค่ะ งานร้องเพลง งานสงกรานต์นะคะ วัดแก้วเจริญ 35 แขวงบางพรม เขตตลิ่งชัน กรุงเทพค่ะ on stage เวลา 21:30 น.นะคะ แล้วก็วันที่ 17 นะคะ ไลฟ์สดเวลา 19 นาฬิกาค่ะ วันที่ 19 ถ่ายรายการไมค์หมดหนี้ ส่วนวันที่ 20 เมษายนนะคะ น้องอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ งานร้องเพลง Summer Concert สงกรานต์ Festival ล็อบบี้โรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดชลบุรีนะคะ ขึ้นเวทีเวลา 18 นาฬิกาค่ะ งานนี้น้องลีโอโชว์เดี่ยวเต็มวงค่ะอุ้ยงานแรกนะคะที่น้องลีโอได้โชว์เดี่ยวในเดือนเมษายนนะคะ แล้วก็วันที่ 21 นะคะ ล็อกคิวรายการเพชรตัดเพชร วันที่ 22 ล็อกคิวรายการเพชรตัดเพชร วันที่ 23 ล็อกคิวรายการเพชรตัดเพชรค่ะ ส่วนวันที่ 25 รายการไมค์หมดหนี้ วันที่ 26 รายการไมค์หมดหนี้ ส่วนวันที่ 27 นั้นเป็นงานร้องเพลงนะคะ งานวันมะม่วงและของดีอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี หน้าที่ว่าการอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ ขึ้นเวที 3 ทุ่มครึ่งนะคะ งานคู่ค่ะลีโอกับพี่ซันนะคะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับคิวงานเดือนเมษายนของพ่อมาลัยของเรานะคะ น้องลีโออธิปค่ะ แม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ ใครใกล้ที่ไหนก็ตามไปให้กำลังใจที่นั่นได้เลยค่ะ ไปเพิ่มพลังบวกนะคะ ไปรับรอยยิ้มไปฟังเสียงหวานๆของลูกชายนะคะ น้องลีโออธิปค่ะ ลูกชายคนเล็กนะคะ ก็ ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลโพสต์นะคะ จาก Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามน้องนะคะ ก็เข้าไปได้ที่ Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้นะคะ แล้วก็อาทิตย์โสดานะคะ จะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวของน้อง แล้วก็ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม ป้าเล็ก Channel ไว้ด้วยนะคะ จะได้ รับทราบข่าวสารของน้องลีโออีกช่องทางหนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ